สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาชมมร
กับผมนายเจริญรุ่งเรือง
พวกเรามาจากอกทหน่วยร้อยเอ็ด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของผักเคลค่ะ
โลกของผักเคลครับ ครับสำหรับผักเคลนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคะน้าใบหยิก ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีผักใบเขียว เพราะมีโภชนาการสูง สรรพคุณของผักเคลนะครับ ช่วยในเรื่องของโรคเบาหวาน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันดวงตา ช่วยป้องกันโรคมะเร็งครับ ต้นกำเนิดของผักเคลนะครับ ผักเคลมีต้นกำเนิดมาจากแถบประเทศเมดิเตอร์เรเนียมตะวันออก ซึ่งได้มีชนชาวพื้นเมืองได้นำผักเคลมารับประทาน และสามารถรับประทานได้ หลังจากนั้นผักเคลได้แพร่กระจายไปยังแถบประเทศอเมริกา ยุโรป และเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ
โอ้โห เรื่องของผักเคลไม่ธรรมดากันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดผักเคลกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ เรามาดูวิธีการเพาะผักเคล มีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ผักเคล หรือคะน้าใบหยิก สอง พีทมอส สาม ถาดเพาะหลุมเหลี่ยม หนึ่งร้อยห้า หลุม สี่ ถังสเปรย์น้ำ ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เทพีทมอสให้เต็มถาด แล้วปาดพีทมอสให้เสมอปากหลุมค่ะ จากนั้นนำถาดเปล่าอีกหนึ่งถาดมากดทับเพื่อให้เกิดหลุม จากนั้นนำเมล็ดผักเคลหยอดลงหลุมหลุมละ หนึ่งถึงสอง เมล็ดจนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลุมค่ะ จากนั้นนำพีทมอสโรยกบอีกทีเกลี่ยให้เสมอปากหลุมค่ะ ค่ะ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มแล้วนำไปไว้ในโรงเรือนอนุบาลค่ะ ค่ะ พอต้นกล้าได้ สามสิบห้า วัน หลังจากนั้นเราจะย้ายต้นกล้าลงในถุงดำกันค่ะ หนึ่ง ต้นกล้าที่มีอายุ สามสิบห้า วัน สอง ถุงดำที่มีขนาด หกคูณสิบสอง นิ้ว สาม บัวรดน้ำ สี่ ดินพร้อมปลูก โดยมีส่วนผสมดังนี้ หนึ่ง แกลบดำ สอง ดินร่วน สาม ปุ๋ยคอก โดยมีอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ เรามาดูวิธีการย้ายต้นกล้ากันค่ะ ขั้นตอนแรกย้ายต้นกล้าลงในถุงดำ วิธีการย้ายต้นกล้าควรย้ายดีๆ อย่าให้รากหลุดไปเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นอาจทำให้ต้นกล้าตายได้ค่ะ ในการกลบดิน อย่ากลบดินจนแน่นเกินไป ไม่ฉะนั้นอาจทำให้ต้นกล้าตายได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มแล้วนำไปไว้ในโรงเรือนอนุบาลค่ะ พอต้นกล้าอายุได้ สิบ วัน เราจะใส่ปุ๋ยคอกเพื่อเร่งใบ หรือปุ๋ยอินทรีย์ในช่วงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ พอใบเริ่มโตขึ้นใบจะหยิกมาก โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนค่ะ
ครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาผักเคลนะครับ โดยปกติแล้วถ้าปลูกผักเคลในฤดูหนาวนั้นจะไม่พบปัญหาอะไรมากนัก แต่ถ้าปลูกในฤดูร้อนนั้นจะพบปัญหาเรื่องโรคโคนเน่ารากเน่าและก็เชื้อรา เราใช้วิธีการโดยใช้ยาไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นทั้งบนใบและใต้ใบให้ทั่วพุ่ม หลังจากนั้นเคลก็จะเริ่มฟื้นตัวมาเป็นปกติครับ
ค่ะ สำหรับพื้นที่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด มีสภาพอากาศร้อนจัดในช่วงฤดูหนาวเดือนพฤศจิกายน ทำให้คุณภาพเคลต่ำ มีเยื่อใยสูง เหนียว และข้อถี่ ดังนั้นเราจึงให้น้ำมากกว่าปกติค่ะ
ครับสำหรับวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเคลนะครับ เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่ใบล่างขึ้นไปหาใบบน โดยเราจะเหลือใบบนไว้อยู่ที่ หกถึงเจ็ด ใบ เพื่อให้ลำต้นได้สังเคราะห์แสงต่อได้ โดยปกติแล้วเคลจะมีอายุอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลและสภาพอากาศครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เหมาะสมกับคำว่าราชินีผักใบเขียวกันไหม หลังจากที่พวกเราได้ปลูก และดูแลรักษาคุณภาพเคลได้ดีแล้ว เรายังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกมากมายค่ะ
โอ้โห จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐลิกาหานชนะค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทราพรชัยดำค่ะ
วันนี้เราจะมาแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักเคลค่ะ เราจะนำมาแปรรูปอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่ง คองแคงกรอบ สอง บะหมี่จากผักเคลค่ะ
ค่ะ และส่วนของคองแคงกรอบนะคะ มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ หนึ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน หกร้อย กรัม สอง น้ำผักเคลแช่เย็นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม สาม น้ำมันพืชจำนวน หนึ่งร้อยสิบ กรัม สี่ โซดาแช่เย็นจำนวน หนึ่งร้อย กรัม ห้า เกลือจำนวน สาม กรัม และ หก น้ำตาลทรายจำนวน ยี่สิบ กรัมค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการทำคองแคงกรอบนะคะ เราจะใส่น้ำผักเคลลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ใส่เลย ตามด้วยน้ำโซดาแช่เย็นค่ะ ตามด้วยเกลือและน้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆคนจนเขาละลายเข้ากันให้ได้ที่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคนแป้งกับของเหลวให้เข้ากันนะคะ เราจะค่อยๆเติมแป้งลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่นวดแป้งจนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งไปพักหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะนำแป้งมาปั้นเป็นรูปวงกลมค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปั้นแป้งเป็นรูปทรงกลมแล้วเราจะนำแป้งนะคะ กดลงพิมพ์เลยค่ะ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับการทำคองแคงกรอบก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำบะหมี่ผักเคลนะคะ ส่วนผสม หนึ่ง แป้งขนมปังจำนวน สามร้อย กรัม สอง ไข่ไก่เบอร์หนึ่งจำนวน สอง ฟอง สาม ผงผักเคลจำนวน หนึ่ง ช้อนชา สี่ เกลือจำนวน หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา และ ห้า น้ำมันพืชจำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำบะหมี่ผักเคลนะคะ นำแป้งและผงผักเคลผสมรวมกันค่ะ
ผงผักเคลนะคะ
คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราจะมาทำส่วนผสมที่เป็นของเหลวต่อเลยค่ะ เราจะนำไข่แล้วก็เกลือแล้วก็น้ำมันนะคะ ผสมรวมกันเลยค่ะ
เกลือนะคะ
น้ำมันค่ะ คนจนเขาเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผสมเข้ากันแล้ว เราจะนำไข่ไก่เกลือแล้วก็น้ำมันพืชที่เราผสมเข้ากันไว้ค่อยๆเทลงใส่แป้งค่ะ ค่ะหลังจากนวดแป้งให้เข้ากันแล้วนะคะเราจะนำแป้งไปพักประมาณสามสิบนาทีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราพักแป้งครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเราจะใช้ไม้นวดแป้งมาคลึงแป้งนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะพับเป็นแผ่นเพื่อตัดเป็นเส้นบางๆค่ะ
ค่ะนวดเสร็จแป้งก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ ค่ะเราก็จะนำมาหั่นบางๆแบบนี้นะคะเส้นก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตัวเส้นจะมีความ หอมของผักเคลอยู่นะคะ ค่ะนี่ก็คือหน้าตาเส้นบะหมี่จากผักเคลที่เราได้ทำนะคะพวกเราก็ขอจบการสาธิตวิธีการทำอาหารแปรรูปจากผักเคลไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ